เห็ดปลวกนะคะ เห็ดปลวกที่บ้านนาของป้าแมงค่ะ วันก่อนได้หนึ่งดอกนะคะ วันนี้ได้สามดอก ได้สามแต้มค่ะ คงจะมาเรื่อยๆ ตอนนี้ดินกำลังชุ่มนะคะ ฝนเพิ่งตกค่ะ อันนี้ดอกเล็กนะคะ แล้วก็
อันนี้ดอกเล็ก ดอกกลาง
เห็นไหมคะ นี่ดอกโตที่สุดนะคะ ฝนก็กำลังจะมาอีกนะคะ เสียงฟ้าคำรามได้ยินไหมคะท่านผู้ชม นี่เห็นไหม ดอกที่สองนะคะ เนี่ยน้องเล็ก <laughs> น่ารักไหมคะ วันนี้โอ้ดูหน้าป้าแมงแดงเล่อเลย <laughs> แดงเล่อเลย เพิ่งกลับมาจากสวนค่ะ รีบกลับมาเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนอะ <laughs> เริ่มเริ่มเห็นแววแล้วนะคะ เริ่มมีแล้ว โอเคค่ะ โอเคนะคะ ก็สั้นๆค่ะคลิปนี้ <laughs> ป้ากลับมาจากไปดูเห็ดนะคะ ก็ได้มาสามดอกค่ะ ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ดูสิดูเหงื่อ <laughs> ขอบคุณมากค่ะที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ